ที่พึ่งทางใจ เรื่อง เก้าวิธีทำบุญได้อานิสงส์แรง หลายคนคงมีวิธีทำบุญที่แตกต่างหลากหลายอยู่แล้ว แต่การทำบุญเก้าวิธีนี้ จะทำให้มีอานิสงส์แรงกล้า และมีความสบายใจ หลังทำส่งผลให้จิตใจสุขสงบ หนึ่ง คือการถือศีลห้า อานิสงส์เป็นผลให้เกิดความโชคดี และแก้เคราะห์กรรมได้ สอง การทำบุญปล่อยสัตว์ เป็นการไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ส่งผลให้หมดทุกข์ หมดโศก หมดภัย และจะพบกับความสุขความเจริญในชีวิต สาม การทำบุญให้ทาน การทำทานแก่คนยากไร้ เพื่อเป็นบุญส่งเสริมให้ชีวิตมีโชค มีทรัพย์ และมากด้วยบารมี จะมีแต่ความราบรื่น เรื่องติดขัดจะไม่มี จะแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่มีคำว่า ไม่มี ไม่ได้ในชีวิต สี่ การถวายสังฆทาน อานิสงส์ผลบุญจะส่งให้ชีวิตหมดเคราะห์ หมดโศก ความเป็นอยู่จะอุดมสมบูรณ์ ห้า การเติมน้ำมันตะเกียง เพื่อความรุ่งโรจน์โชติช่วง ดังแสงสว่างของตะเกียง มีแสงสว่างคอยนำทางชีวิต ให้พ้นจากความมืดมิด มีความคิดและพบทางออกอยู่เสมอ หก การซื้อข้าวสารน้ำดื่ม กระดาษชำระถวายวัด เพื่อให้ชีวิตมีความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ และเพียบพร้อมด้วยบารมี เจ็ด การพิมพ์หนังสือธรรมะแจก จะเสริมดวงให้มีวาสนาบารมี เพื่อให้เกิดปัญญาสว่าง หมดทุกข์ หมดโศก ไม่มีเคราะห์ร้าย แปด การบริจาคค่าน้ำ ค่าไฟ จะช่วยให้ชีวิตราบรื่น หมดเคราะห์กรรม ประสบแต่ความโชคดี และ เก้า คือการทำบุญโลงศพ การซื้อโลงศพบริจาคศพอนาถาไร้ญาติ จะได้อานิสงส์ส่งเสริม ดวงชะตาให้แข็งแกร่ง สามารถต้านเคราะห์ภัยหนักต่างๆได้ และผ่อนหนักเป็นเบาได้เช่นกัน การทำบุญเก้าวิธีนี้ จะส่งผลให้ชีวิตรุ่งเรือง มีความเจริญก้าวหน้า หากทำบ่อยก็จะช่วยเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นอีกด้วย